มา เขื่อนขุนด่านนะครับ นี่คือบันไดที่เราจะต้องเดินลงนะครับ วันนี้ได้คิวเรือสามสิบสี่นะครับ คนเยอะครับ ลงไปขึ้นเรือ บันไดตัวนี้ สองร้อยเจ็ดสิบ ขั้นนะครับ เขาก็มีระดับน้ำเมตรอยู่นะครับ นี่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เมตร แล้วก็ให้ลงไป วันนี้เรามาโชคดีครับ มาฝนไม่ตก แล้วก็มีหมอกด้วย นะครับ ก็เวลาลงตั้งใจลงกันหน่อยนะครับ ลงก็ยาวนิดนึง กะด้วยทาว่านี่น่าจะระยะสามเมตรมั้งครับ เคาะเสากับเสาก็คูณไปจำนวน นี่เท่าไหร่ร้อย ร้อยสิบเอ็ดเสา อยู่ในเขื่อนนะครับ ตรงกลางเขาก็มี เป็นก้อนก้อนดินอยู่ตรงสายอ้อไม่ได้ นี่เราจะไปจุดแรกก่อนนะครับ ถึงแล้วครับ มาสักพักใหญ่เลย เราจะเห็นเป็นร่องตัววีพอดีเลยนะครับตรงนี้ แนะนำใส่รองเท้าแตะนะครับ ก็อยู่ที่เขาช่องลมนะครับ ดินตอนนี้ก็เพิ่งฝนตกก็แนะนำว่าใส่รองเท้าแตะกันมานะครับ แต่ก็ยังลำบากอยู่ลื่นสลิปสลิปตลอดเลย เอามัวแต่ห่วงล้างเท้าละ นี่ยังไปไม่ถึงเลย ไม่ได้นะอุตส่าห์มาเนี่ย มันต้องไปให้ถึงนะเนี่ย มาม้าไปอยู่นู่น ดูดิ ดมไปขามาม้าไป เดี๋ยวมาป้าไป survey ก่อน ที่สองนะครับ จุดแรกให้พัก สี่สิบ นาทีนะครับ ก็ให้เดินไปดูได้ อันนี้คืออะไรครับเนี่ย มีน้ำตกมันนิดนึง นี่ไง น้ำตกนิดนึงไม่เห็นเหรอ มันสายยางที่บ้าน
ตรงนี้จะเป็นน้ำตกช่องลมครับ ตรงนี้จะเดินยากนิดนึงครับ
นี่
จะค่อนข้างลื่น พยายามเดินเหยียบหญ้าไว้นะครับ
ลื่นเหยียดเหยียดย่ามน้ำตก
ทางขึ้นตรงนี้ให้เดิน
ช่องลม
เดินล้อไปทางซ้ายขึ้นนะครับ ขาลงก็ลงมาทางเดิม
ให้ไปทางซ้ายครับเขาบอก
ตรงนี้ผมจะไว้ให้ไม่เกินสี่สิบนาทีเหมือนเดิมครับ
สี่สิบ นาทีเหมือนเดิมครับ จุดที่สอง เรามาในส่วนของน้ำตกช่องลมแล้วครับ เขาช่องลมพูดผิด อ๋อมีน้ำด้วย โดมมีน้ำด้วย โอ้นั่น อ๋อนั่นแวะมินิบาร์ เดี๋ยวเราไปดูกัน เขาบอกลื่นนะครับระวัง จากรูปก็มีคนลงไปได้นะครับ แต่ตัวทางไปนี่ค่อนข้างลื่นมากมากเลย แนะนำใส่รองเท้าแตะ
สนุกใช่ไหมล่ะ
ครับน้ำตกช่องลม ข้างในก็เป็นช่องเขานะครับ แล้วก็น้ำไหลลงมามี ขอนไม้อันใหญ่อยู่ตรงกลาง แต่ทางไปนี่มัน slope ด้วยนะครับ เอียงเงี้ยแล้วก็ลื่นมาก มีโอกาสตกสูงเลย โอ้ย นี่เราก็มาใกล้สุดทางแล้วนะครับ แต่ลื่นมาก ก็ระวังหน่อยนะครับ เป็นมุมย้อนกลับมานะครับ เราก็จะเห็นเป็นน้ำตกนะครับ นี่ครับ น้ำตก แต่การลงมาก็ไม่ใช่ง่าย ดูสิครับ มันยุ่งยาก มีโอกาสลื่นลงไปโดนโขดหินด้วย น่าจะทำทางให้ดีหน่อยนะครับ ไหนๆก็จะส่งเสริมเป็นการท่องเที่ยวละ เรือก็จะมาแวะนะครับ ส่งคนขึ้นแล้วก็ไปจอดพัก แล้วก็รอรับเรากลับคันลำเดิมเลยนะครับ นี่ครับคนก็จะเดินไปดู วิวต่างๆที่มีนะครับ มีทั้งหมดสองจุดนะครับที่นี่ ขึ้นมาพอดีเลยครับ สองร้อยเจ็ดสิบ ขั้น ใช้แรงเฮือกสุดท้ายของชีวิต คนอื่นเขาไปกันหมดแล้ว
พี่เอาแค่นี้นะคะ เบอร์สามเอ็ด
หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เมตร นี่เราอยู่บนสันเขื่อนเลเวลเดียวกันนะครับ สนุกมากเลย
เหนื่อยไม่หนุกเลย
แปดโมงครึ่งครับ นี่กี่โมงแล้วเนี่ย เที่ยง เก้าโมงนะครับ ก็ถึงเที่ยงพอดี นี่ดูข้างล่างลึกซึ้งเลยครับ เรากั้นเขื่อนไง ระหว่างหุบ โอ้ บันได
ป้าครับป้าครับเคยมีคนโยนบูมมาแล้วเอ้ฟริสบี้ไป
นะ เฮ้ยนี่ต้องต้องเป็นที่เที่ยวต่อแน่เลยเขาเพิ่งทำเนี่ย
ลงไปหาผีข้างล่างกันดิ